พฤหัสบดีนี้พบกับแม็กกี้อาภาบิ๊กเอ็มกิตริศพิมพ์พิมประภาหนุ่มไอดอลมาแรงแห่งปีเจลบอย
พี่แม็กกี้เมื่อกี้ยังไงโอ้ย
น้องๆจ้าอันนี้คือเนี่ยบอยแบนด์รุ่นพี่นะสมัยก่อนเขาไม่ได้ชื่อปั้นด้วยเขาชื่อเหมือนไปแหละ
ชื่อว่า
ชื่อเต็มๆไปลงนรกสม
สองผู้ช่วยสุดแก๊งปั้นจันปรมะก๊อตจิ
ตอนนี้เป็นผู้จัดละครปะคะ
ทำอาชีพเกี่ยวกับจิวเวลรี่
พี่ชูชัยเหรอ
ขายทับทิมกรอบ
เออ
อร่อยมาก เราเคยเล่นละครด้วยกันไหมคะ
เคยผ่านผ่านกันแต่ว่ายังยังไม่เคยร่วมงานกันยังไม่เคยเล่นละครด้วยด้วยด้วยกันเลย
นอกจากพูดใต้ไม่ชัดแล้วพูดไทยก็ไม่ชัดนะฮะ
อาจจะมาจาก Park
Park
Park Soy Park Soy
ฝั่งนู้นอะแก่ปะ
เคยมีแบบผลงานร่วมกับใครในสี่คนนี้ไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
ระหว่างร่วมงานกับแก๊งเจลบอยส์กับร่วมงานกับปั้นจันคุณอยากร่วมงานกับใครมากกว่ากันฮะ
โอ้โหยังจะถามอีกเหรอคะเนี่ย
เฮ้ย เห่าอะไรอ่ะชอบไงชอบ
ในร้องข้ามกำแพง